มากันที่เรื่องของคุณโบณัฐฐามหัฒนากันบ้างปรากฏว่าคุณโบณัฐฐามหัฒนากันท่านผู้ชมคะได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึง 12 เหตุผลจากคนที่ไม่เอารัฐบาลพรรคก้าวไกลค่ะ 12 เหตุผลที่ว่านี้นะคะมีอะไรบ้างคุณโบณัฐฐามหัฒนานั้นได้โพสต์เอาไว้ดังนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ว่าแน่นอนว่าเมื่อการโหวตในสภาเสร็จสิ้นลงเราทุกคนพึงเคารพมตินั้นและขึ้นกระดานใหม่ไปด้วยกัน แต่เมื่อยังมีเหตุเวลาที่พอจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ต่อไปนี้ก็คือเหตุผลส่วนหนึ่งของคนที่ไม่ต้องการได้รัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลเป็นผู้นำนั่นก็คือ 1. เราต้องการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาแต่ไม่ต้องการแนวทางแบบพรรคก้าวไกล 2. เราไม่ได้มีค่านิยมร่วมกันกับพรรคก้าวไกลในหลายเรื่องเราเห็นว่าบ้านเมืองนั้นสามารถพัฒนาไปสู่ความทันสมัยไปตามกาลเวลาโดยที่ไม่ต้องทำลายคุณค่าแห่งความเป็นไทยและสิ่งดีๆมากมายที่เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมของชาติ 3. เราไม่เชื่อว่าแนวคิดทางเศรษฐกิจที่เอียงไปทางสังคมนิยมนั้นจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 4. เราไม่เชื่อว่าการส่งเสริมเสรีภาพอย่างแทบไม่มีขอบเขตนั้นจะสร้างสังคมที่ดีกว่าเดิม 5. เรากังวลกับท่าทีของพรรคต่อกลุ่มคนที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนเราตั้งข้อสงสัยกับการเคลื่อนไหวเดินสายไปตามภาคต่างๆเพื่อพูดถึงประวัติศาสตร์แล้วก็บาดแผลทั้งที่ชาติไทยนั้นรวมเป็นหนึ่งมานานแล้ว 6. เราไม่ต้องการสังคมที่เห็นการหมิ่นประมาทเป็นเรื่องเบาๆข้อเสนอแก้กฎหมายหมิ่นประมาททั้งระบบทั้งหมิ่นศาลหมิ่นเจ้าพนักงานโดยเฉพาะหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาให้เหลือแค่เพียงโทษปรับเป็นการสร้างค่านิยมที่เราไม่เห็นด้วยเราต้องการสังคมที่มีความเคารพให้เกียรติกันและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างต่างๆเนี่ยนะคะอย่างมีอารยะและก็ไม่ทำร้ายทำลายชีวิตกันด้วยการหมิ่นประมาท 7. กฎหมายทุกมาตรานั้นแก้ไขปรับปรุงได้แต่เราไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตรา 112 ในแบบที่พรรคก้าวไกลเสนอซึ่งมีบทยกเว้นเป็นการเปิดโอกาสให้มีการกล่าวหาสถาบัน ลดโทษจนไม่เหลือขั้นต่ำจำคุกสูงสุด 1 ปีและกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องเราเห็นเจตนาว่าพรรคนั้นต้องการทำอะไรต่อสถาบันหลักของชาติและนั่นคือเจตนารมณ์ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ 8. เราไม่ไว้ใจพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่แสดงออกสนับสนุนให้ท้ายกลุ่มการเมืองที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างสันติต่อเติมความแตกแยกในสังคม 9. เราไม่เชื่อในการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยความโกรธแค้นเกลียดชังและปลุกปั่นอารมณ์ฐานเสียงโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนให้แสดงออกในทางที่เป็นโทษทั้งต่อตนเองและสังคม 10. เราไม่ไว้ใจในประสบการณ์ทัศนคติและรวมไปถึงนะคะพฤติกรรมของหลายๆคนที่พรรคส่งให้มาเป็นผู้แทนราษฎร 11. เราไม่เชื่อในการแบ่งขั้วทางการเมืองอย่างไม่จบไม่สิ้นเราไม่ซื้อการแปะฉลากประชาธิปไตยให้กับตัวเองทั้งที่ทุกพรรคการเมืองนั้นได้ผ่านการเลือกตั้งมาในสนามและกติกาด้วยกัน 12 เราเชื่อว่ายังมีพรรคการเมืองที่เป็นผู้นำได้ดีกว่าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่จะขับเคลื่อนทั้งงานบริหารและงานสภาได้อย่างราบรื่นกว่า สร้างเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจให้ประเทศได้ดีกว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมให้พัฒนาไปในทางที่สร้างสรรค์กว่าและในไม่กี่วันข้างหน้าเราต้องการการตัดสินใจเลือกที่คำนึงถึงเหตุผลเหล่านี้ในรัฐสภาเมื่อทุกมือในสภาได้ตัดสินใจมีมติเป็นเสียงข้างมากแล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราจะเคารพมตินั้นแล้วเดินหน้าต่อไปด้วยกันนี่แหละค่ะเป็นโพสต์นะคะจากทางคุณโบณัฐฐามาธนาที่ถูกแชร์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับในโลกออนไลน์เวลานี้ค่ะ